ค่ะอุปกรณ์ก็มีดังนี้นะคะกรรไกรไม้บรรทัด ดินสอกระดาษค่ะ นี่นะคะขีดเส้นเสร็จแล้วเราก็ตัดค่ะ ตัดตามรอยเส้นที่เราขีดนะคะ เมื่อเราตัดตามรอยเส้นนะคะก็พับตามรอยปะค่ะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะพับตามรอยปะ พับให้เรียบๆนะคะแล้วก็รีดให้เป็นรอยพยายามพับให้ตรงนะคะเวลาพับจะได้สวย พับให้ครบ ทุกรอยนะคะทุกรอยเส้นปะ โอเคพับไปนะคะมันก็จะเกิดเป็นรอยนะคะเมื่อเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะตรงนี้ก็ทากาวนะคะเมื่อกี้ ทากาว ทากาวตรงมุมสามเหลี่ยมนะคะทากาว โอเคทากาวเสร็จแล้วตรงนี้นะคะเราก็จะติด ประกบเข้าไปนะคะมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับตัวหนอน จะมีเหลี่ยมๆอยู่นะคะ ทากาวแล้วก็ติดนี้แล้วก็จะเดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันตรงนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะไปวาดรูปแล้วก็จะระบายสีค่ะ นี่คือขั้นตอนที่เราลงสีนะคะ ระบายสี เราจะทำเป็นวัฏจักรของผีเสื้อนะคะ ไปตาม จินตนาการของเรานะคะนี่ก็คือภาพที่เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นผีเสื้อ เป็นไข่เป็นหนอนแล้วก็เป็นดักแด้ดักแด้ก็จะเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยอีกครั้งนะคะก็จะเป็นสื่อลักษณะแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะ